ไม่ถึงตอนที่จะเจาะลึกถึงกฎที่อยู่เหนือทุกกฎ และเป็นหัวใจที่แท้จริงของการเสกสร้างชีวิตในทุกมิติ นี่คือบทความเรื่อง เปลี่ยนตัวตน เปลี่ยนโชคชะตา ที่จะมอบความเข้าใจที่ลึกซึ้งและทรงพลังที่สุดให้แก่ผู้ชมของคุณค่ะ กฎข้อเดียวที่สำคัญที่สุดในการเสกสร้างชีวิต ถ้าฉันบอกคุณว่าทุกเทคนิคการดึงดูดที่คุณเคยเรียนรู้มา ทั้งการเขียน การเห็นภาพ การขอบคุณ จะไร้ความหมายโดยสิ้นเชิง ถ้าคุณยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง สิ่งนี้เพียงสิ่งเดียว คุณจะอยากรู้ไหมคะ ว่ามันคืออะไร สิ่งนั้นก็คือ ตัวตน หรือภาพลักษณ์ภายในหรือ Self-Concept ที่คุณมีต่อตัวเองค่ะ นี่คือกฎข้อเดียวที่อยู่เหนือทุกกฎ กฎที่ว่าด้วยการเปลี่ยนโชคชะตาจากแก่นกลาง ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ รอบตัว แต่คือการเปลี่ยนแปลงคนที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการเป็นสถาปนิก ผู้ออกแบบตัวตนคนใหม่ เพื่อสร้างโชคชะตาบทใหม่ที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริงค่ะ ความจริงที่น่าทึ่ง โลกภายนอกคือลายเซ็นของคุณ ลองจินตนาการตามนะคะ โลกภายนอกสถานการณ์ ผู้คนและผลลัพธ์ ทั้งหมดที่คุณพบเจอ ไม่ได้กำลังเกิดขึ้นกับคุณ แต่พวกมันกำลังสะท้อนตัวตนของคุณออกมาต่างหาก เรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังซ้ำๆในหัว คือลายเซ็นทางพลังงานที่คุณส่งออกไป และจักรวาลก็ทำหน้าที่เพียงสะท้อนลายเซ็นนั้นกลับมาให้คุณเห็นเป็นรูปธรรม ถ้าลายเซ็นของคุณคือ ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยมีโอกาส จักรวาลก็จะจัดสรรให้คุณมองไม่เห็นโอกาสดีๆ ที่อยู่ตรงหน้า ถ้าลายเซ็นของคุณคือ ฉันเป็นคนที่ต้องดิ้นรนเสมอ จักรวาลก็จะส่งบททดสอบที่ยากลำบากมาให้คุณพิสูจน์ความเชื่อนั้น แต่ถ้าลายเซ็นของคุณคือ ฉันเป็นคนที่โชคดีเสมอ และทุกอย่างจะเข้าข้างฉันในที่สุด จักรวาลก็จะจัดเรียงสถานการณ์ ให้คุณพบเจอแต่ความช่วยเหลือและความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้น การพยายามเปลี่ยนสถานการณ์ภายนอก โดยไม่เปลี่ยนลายเซ็นภายใน ก็เหมือนกับการพยายามเปลี่ยนภาพสะท้อนในกระจก โดยไม่ยอมเปลี่ยนคนที่ยืนอยู่หน้ากระจกนั่นเอง 3 ขั้นตอนสวมบทบาทตัวตนคนใหม่ การเปลี่ยนแปลงตัวตนไม่ใช่การเสแสร้ง แต่คือการตัดสินใจเลือกบทบาทใหม่ที่คุณอยากจะเล่นในละครชีวิตเรื่องนี้ ขั้นตอนที่ 1 เขียนบทของตัวตนคนใหม่ นี่ไม่ใช่การเขียนสิ่งที่อยากได้ แต่เป็นการเขียนคุณลักษณะของคนที่มีสิ่งนั้นแล้ว วิธีทำ หยิบสมุดขึ้นมาแล้วตอบคำถามเหล่านี้ให้ละเอียดที่สุด ถ้าฉันเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ มั่งคั่งและมีความสุขที่สุดแล้วในตอนนี้ ฉันจะรู้สึกอย่างไรเมื่อตื่นนอนในตอนเช้า ฉันจะเดิน จะพูด และจะปฏิบัติต่อผู้คนอย่างไร ฉันจะจัดการกับปัญหาและความท้าทายอย่างไร ด้วยความสงบหรือความมั่นใจ ฉันจะใจดีและรักตัวเองมากขนาดไหน เขียนมันออกมาให้ชัดเจน นี่คือคัมภีร์ตัวละครของคุณ ที่คุณจะต้องกลับมาอ่านทุกวัน ขั้นตอนที่ 2 ตัดขาดจากตัวตนคนเก่า คุณไม่สามารถเป็นคนใหม่ได้ ถ้าคุณยังคงเล่าเรื่องราวของคนเก่าอยู่ วิธีทำที่ทรงพลัง ใช้การควบคุมอาหารทางความคิด เมื่อไรที่ความคิดเก่าๆ เช่น ฉันทำไม่ได้หรอก มันยากจัง ฉันไม่ดีพอ ผุดขึ้นมา ให้คุณสังเกตเห็นมัน แล้วพูดกับตัวเองในใจอย่างหนักแน่นว่า นั่นคือเรื่องราวของคนเก่า ไม่ใช่ฉันอีกต่อไป ตัวตนใหม่ของฉันคิดแบบนี้ แล้วแทนที่ด้วยความคิดใหม่ทันที หยุดเล่าเรื่องราวเก่าๆ หยุดเล่าเรื่องราวความล้มเหลว ความผิดหวังหรือความโชคร้ายในอดีตของคุณให้ใครฟังอีกต่อไป ทุกครั้งที่คุณเล่ามันออกมา คุณกำลังรดน้ำให้เมล็ดพันธุ์ของตัวตนเก่าให้เติบโต ขั้นตอนที่ 3 ซ้อมบทตัวตนคนใหม่จนเป็นธรรมชาติ นี่คือการใช้ชีวิตจากตอนจบของเรื่องราว วิธีทำใช้คำประกาศฉันคือ ตลอดทั้งวัน ตื่นเช้ามาประกาศทันทีว่า ฉันคือความสำเร็จ ก่อนนอนก็ประกาศว่า ฉันคือความสงบสุข ตัดสินใจจากตัวตนใหม่ ตลอดทั้งวันก่อนจะทำอะไร ให้หยุดถามตัวเองว่า ตัวตนคนใหม่ที่ประสบความสำเร็จของฉัน เขาจะเลือกทำอย่างไรในสถานการณ์นี้ เขาจะเลือกบ่นหรือเลือกมองหาโอกาส เขาจะเลือกนอนไถมือถือ หรือลุกขึ้นมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อเป้าหมาย แล้วจงเลือกทำตามนั้น ฝึกสนทนาภายใน ใช้เวลาว่างๆ 1-2 นาที หลับตาลง แล้วจินตนาการว่าคุณกำลังเล่าเรื่องราวความสำเร็จใหม่ๆ ให้เพื่อนสนิทของคุณฟัง คุณจะเล่าด้วยน้ำเสียงและท่าทางแบบไหน ฝึกซ้อมความรู้สึกนั้นบ่อยๆ บทสรุปที่ทรงพลังที่สุด โชคชะตาของคุณไม่ได้ถูกเขียนไว้บนดวงดาว แต่มันถูกเขียนขึ้นใหม่ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจว่า ฉันคือใคร จงอย่าพยายามเปลี่ยนภาพสะท้อนในกระจก แต่จงเปลี่ยนคนที่ยืนอยู่หน้ากระจก จงตกหลุมรักและซื่อสัตย์ต่อตัวตนในอนาคตของคุณ ให้มากกว่าที่คุณเคยซื่อสัตย์ต่อตัวตนในอดีต แล้วคุณจะได้เห็นโลกทั้งใบ จัดเรียงตัวเองใหม่ เพื่อขานรับกับคนใหม่ที่คุณได้เลือกที่จะเป็น คำแนะนำส่งท้าย หลังจากดูคลิปนี้จบ ลองใช้เวลา 5 นาที เขียนบทบาทของตัวตนคนใหม่ของคุณดูนะคะ แค่ 3-5 ข้อก็ได้ค่ะ แล้วคอมเมนต์แบ่งปันคุณลักษณะข้อที่ 1 ของตัวตนคนใหม่ที่คุณเลือกแล้ว การประกาศออกมาคือการทำให้มันทรงพลังยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ